สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ครับมีรถตักอีกคันมาใหม่นะครับ เป็น KOMATSU WA80 รุ่น 3 นะครับ ครับเพิ่งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดบุ้งกี่ 1 คิวนะครับ สภาพดีนะครับ วันนี้เราพามาชมกันใกล้ๆตัวนะครับ นี่ครับ ระบบกระบอกไฮดรอลิกนะครับ สวยเดิมๆนะครับ แห้งเลยครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับตัวนี้ สภาพสวยนะครับ สภาพยางก็ประมาณ 80% นะครับ นี่ครับ สีสันเดิมๆนะครับ สภาพดีพร้อมใช้เลยครับ ตัวนี้มากับยางขนาด 17.5 ขอบ 20 นะครับ อันนี้กระบอกนะครับ กระบอกสภาพดีอยู่นะครับ สภาพภายในด้านล่างสวยนะครับ ช่วงล่างเอวแน่นนะครับ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ สภาพดีครับ ตัวถังเฟรมสวยนะครับ อันนี้เอวครับ เอวแน่นนะครับ ตัวนี้ control เดี่ยวนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ น่าใช้มากครับ อยากคนเดียว control เดี่ยวนะครับ ครับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพดีนะครับ นานๆมากันทีครับ รุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์มา 4 สูบนะครับ เครื่อง KOMATSU 4 สูบนะครับ สภาพดีนะครับ เลี่ยมดีครับตัวนี้ แห้งๆเลยครับ นะครับ ฝาวาล์วเครื่องดีครับ เครื่องแห้งพร้อมใช้เลยครับ เดี๋ยวเราชมอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับ ตัวถังเฟรมสวยนะครับ ครับ อันนี้เป็นตะแกรงสำหรับปิดกันหิมะนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราชมเครื่องอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นด้านเขาควายครับ นี่ครับ เครื่องสวยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองมาชมที่ร้านได้นะครับ นะครับ สภาพโดยรวมก็ 70-80% ครับ ตัวหมุดล็อกยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราชมด้านบนกันดูนะครับ ครับ ก็มีสนิมบ้างนิดหน่อยครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับ เบาะเดิมนะครับ control เดี่ยวนะครับ ข้างในก็สวยอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ สภาพดีเลยครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับ นะครับ เครื่องแน่นดีนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลยครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองแวะมาชมรถที่ร้านได้นะครับ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เบอร์ 0879118593 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ